กัมพูชาเป็นประเทศที่มีการวางระเบิดมากที่สุดอันดับ เจ็ด ของโลก เชื่อไหมว่าทั่วกัมพูชามีพื้นที่ปนเปื้อนด้วยกับระเบิดเกือบ แปดพัน จุด ครอบคลุมพื้นที่ถึง หกร้อยแปดสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร จนเรียกได้ว่ากัมพูชาคือดินแดนแห่งกับระเบิดที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ข้อมูลขององค์กรสากลเพื่อรณรงค์ยุติกับระเบิดชี้ว่ากัมพูชายังมีกับระเบิดและสรรพวุธที่ยังไม่ระเบิดราว สี่ถึงหก ล้านลูก นั่นทำให้กัมพูชาอยู่อันดับ เจ็ด ของโลก ในฐานะประเทศที่มีการใช้กับระเบิดมากที่สุด และมากกว่าเวียดนามที่อยู่อันดับ สิบถึงสอง เท่า ประเทศอันดับหนึ่งของโลกคืออียิปต์ ยี่สิบสาม ล้านลูก ตามมาด้วยอิหร่าน สิบหก ล้านลูก อัฟกานิสถาน แองโกลา จีน และอิรัก สำหรับกัมพูชานั้นการใช้กับระเบิดเริ่มมีตั้งแต่สมัยสงครามอินโดจีน และใช้อย่างมหาศาลในช่วงสงครามกลางเมืองยุคเขมรแดงที่ยาวนานกว่า สามสิบ ปี ก่อนที่กัมพูชาจะมีสันติภาพอย่างสมบูรณ์ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด แต่ถึงอย่างนั้นกับระเบิดยังคงเป็นภัยเงียบที่พร้อมระเบิดสังหารผู้คนอย่างต่อเนื่อง ช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ถึง สองพันยี่สิบสี่ กับระเบิดสังหารผู้คนไปเกือบ สองหมื่น คน และทำให้มีผู้บาดเจ็บหรือต้องพิการกว่า สี่หมื่นห้าพัน คน นี่คือแผนที่แสดงจุดต่างๆที่คาดว่ามีการปนเปื้อนของกับระเบิดทั่วกัมพูชา จะเห็นว่ากับระเบิดกระจายหนาแน่นบริเวณพรมแดนไทยกัมพูชาด้วย ทั้งนี้กัมพูชาร่วมมือกับองค์กรนานาชาติเพื่อขจัดกับระเบิดอย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อต้นปีที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตประกาศว่ากัมพูชาได้เคลียร์พื้นที่ปลอดภัยระเบิดไปแล้วกว่า สามพัน ตารางกิโลเมตร ทำลายกับระเบิดและสรรพวุธที่ยังไม่ระเบิดไปมากถึง สี่ ล้านลูก และตอนนี้เมืองหลวงและจังหวัดต่างๆ สิบห้า จาก ยี่สิบห้า จังหวัดได้ปลอดกับระเบิดแล้ว ถึงกระนั้นกับระเบิดก็ยังกระจายเยอะอยู่ในกัมพูชา คาดว่ายังมีกับระเบิดที่ยังไม่ระเบิด สี่ถึงหก ล้านลูก ยังอยู่ใต้ผืนดิน และคาดว่าจะยังฝังต่อไปอีกยาวนาน จากการตัดงบสนับสนุนของรัฐบาล ภายใต้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ทำให้การเก็บกวาดและทำลายกับระเบิดในหลายประเทศ รวมถึงกัมพูชาต้องหยุดชะงัก รู้ไหมว่าสหรัฐสนับสนุนเงินมากถึง สิบ ล้านดอลลาร์เพื่อเก็บกวาดระเบิดในกัมพูชาในแต่ละปี